โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ 14 กันยายน 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับรายละเอียดนะครับตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับโอเคครับวันนี้มีโปรแกรมมาฝากกัน 8 คู่เหมือนเดิมนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอย่างคู่เบอร์ลี่นะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มนะครับและคู่นี้จะเป็นคู่ VIP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอย่างคู่ซังเปาลีนะครับพบกับอัลฟบวกนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับมินเซนต์กัตบักนะครับพบกับเวเดอร์เบเมนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลกัสโซเซเรียอิตาลีนะครับอย่างคู่เอสโรม่านะครับพบกับโตริโนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 5 โมงครึ่งนะครับและคู่ที่2นะครับอย่างคู่ปิซ่านะครับพบกับอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับอย่างคู่เลบันเต้นะครับพบกับเลอันเบติสนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่ม 15นะครับและคู่ที่2นะครับอย่างคู่บาร์เซโลนานะครับพบกับบาเลเซียนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตี 2นะครับต่อไปนะครับมาดูคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคู่ระยอง FC นะครับพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 6 โมงนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ